ซื้อตั๋วแล้วเหรอ รถมากี่โมงอ่ะ
สิบโมง รถหัวหินไงสองหกหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
รถตู้ยาวอ่ะ
มาสิบโมงพอดีเหรอ
อืม ไปถึงสิบเอ็ดโมง
สถานีรถไฟตลิ่งชัน ก็ไปนั่งรถไฟไป นครปฐม นี่ นี่ด้านใน ดูนี่มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมมีแต่ของเก่าๆ อืม ลูกคิด ลูกคิด โทรศัพท์ก็รุ่นเก่า อันนี้ตั๋วสมัยก่อนย่าเคย ย่าเคยได้นั่ง เขาจะมาแล้วเขาจะหนีบ หนีบข้างๆ ตั๋วรถไฟสมัยก่อน เขาจะหนีบ พอเขามาถึงเขามาตรวจ เขาก็จะหนีบตรงเนี้ย เนี่ย แล้วตั๋วเก่า <laughs> ใช่ใช่รุ่นเก่า แล้วเขาเปลี่ยนจากการซื้อตั๋วแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ ที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ตัวนั่ง มีเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติด้วยนะ จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติหมายถึงอะไรอ่ะ หมายถึงอะไร เราจ่ายตังค์เข้าไป แล้วตั๋วก็จะออกมา
ตั๋ว ตั๋วเดือนไอ้ตั๋ว
อืม บรรยากาศสถานีรถไฟตลิ่งชันค่ะ เดี๋ยวย่าจะนั่งรถไฟหัวหินไป ตู้ขบวนหัวหินไปนครปฐม เนี่ยพิมพ์ดีด พิมพ์ดีดสมัยก่อน พิมพ์ดีดสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดีดแล้วก็ ลากลงมา ลากลงมา ตาช่าง อย่างนี้ก็ออกมาซื้อตั๋วข้างนอก นี่ขายตั๋วเขาอยู่ข้างนอกแล้ว เออ เพราะว่าเวลาเราเดินเราเดินมาจากตรงนู้น มีช่างกิโล นั่น
Attention please. Passengers can remain in the system for one hundred twenty minutes. A fee will be charged on passengers exceeding the time allowed as specified by the company. Thank you for using our service.
ฝั่งนู้นรถอะไรมา มีมุมหนังสือด้วยนะ
เนี่ย
สถานีชุมทางตลิ่งชันเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่สองหกศูนย์ต้นทางจากสถานี
เออสองหกศูนย์เพิ่งกลับ เพิ่งเข้า
น้ำตกปลายทางสถานี
น้ำตก ข้ามธนบุรี
ธนบุรีท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ชุมทางรถไฟตลิ่งชัน
สองหกศูนย์
ทริปทริปทริปท่อง
แล้วน้ำตกเพิ่งเข้า
เหรอ
ผมก็ตามเวลามาแหละ
เพิ่งเข้าจากตรงนี้เหรอ
มาจากน้ำตกนี่ไง น้ำตกเลย
รถน้ำตกเพิ่งมาจากไซโยก
มาจากเมืองกาญไงน้ำตก
มาจากเมืองกาญ
เดี๋ยวดูได้ใครมา ดูผมก็รอ
มาแล้ว รถน้ำตกมาแล้ว
เจ้าป๊อปเจ้าป๊อป
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางตลิ่งชันก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่าน
อืม
เข้าเข้า
อีกขอบคุณค่ะ
นี่น้ำรถน้ำตก
ธนบุรี
น้ำตกธนบุรีมาจากไซโยกเมืองกาญ เพิ่งมาถึง นี่ รถจะออกจากนู่นประมาณตีห้านะออกจากน้ำตกตีห้าใช่ไหม
ตีห้าครึ่ง
อ่าอ่ารถออกจากน้ำตกตีห้าครึ่ง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ กินอาหาร
ขบวนรถธรรมดาที่ สองหกศูนย์ เมื่อออกจากสถานีชุมทางตลิ่งชันไปแล้วจุดรับส่งให้ผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถ
ป้ายต่อไปก็คือบางบำรุ
บางสะพานไปรถกำลังเสด็จและสถานีธนบุรีเป็นสถานีปลายทางค่ะ
หมดแล้ว สถานีต่อไปคือบางบำรุค่ะ ก็มีหนังสือ
เก้าสิบโมงผมว่าไปรถหัวหิน
นี่กี่โมง
เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงยี่สิบห้า
อืม
ตั้งครึ่งชั่วโมงดูบุหรี่แล้วแปดโมง
โน่นมันไปดูดข้างนอกเขาไม่ให้ดูดข้างในโน่น
ถูก ถูกต้อง
อืม
ถั่วต้มถั่วต้ม
นี่ฝั่งโน้นรถรถ เอ่อเขาเรียกอะไรนะรถไฟสีแดงที่จะไปบางซื่อก็จอดฝั่งโน้น อืม โต๊ะนั่งรอ มีเยอะมากมีหนังสือ ข้อควรปฏิบัติอย่าขึ้นลงขณะรถกำลังเคลื่อนที่ คำเตือนเหมือนภาพวาด เดี๋ยวย่าไปรถสายหัวหินแต่ว่าย่าไปลงที่นครปฐม บรรยากาศสถานีรถไฟตลิ่งชัน ย่าขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวย่าจะไปไลฟ์สดที่งานองค์พระปฐมเจดีย์ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ